แบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบทับสิบห้า ครับผมชำระเบี้ย สิบห้า ปีคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีครับ เบี้ยถูกคุ้มครองสูง มูลค่าเงินสดสูง เหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่เคยมีประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ที่คุ้มครองระยะสั้นๆครับ ช่วงระยะเวลาครับ ซึ่งตอนนี้นั้นคนไทยเรานั้นก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยเรียบร้อยแล้วครับ และแน่นอนครับกรณีคุณลูกค้าซื้อแบบสั้นๆ ออมทรัพย์ไว้แล้วมีเพียงประกันคุ้มครองชีวิตเพียงเล่มเดียว ทุนประกันที่คุณลูกค้ามีไว้นั้น อาจจะไม่ cover กับอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นครับผม ไม่พอครับ และตรงนั้นนั้น หากคุณลูกค้าสุขภาพไม่ดีครับ ในปีกรมธรรม์ที่กรมธรรม์เล่มนั้นอาจจะ สิ้นผลบังคับ ในปีที่ ยี่สิบถูกไหมครับ หลังจากนั้นแล้ว ถ้าคุณลูกค้าป่วยมาก่อน คุณลูกค้าก็อาจจะไม่มีโอกาสที่มีประกันชีวิตแบบยาวๆครับ แนะนำแบบนี้ครับผม แบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบทับสิบห้า ครับชำระเบี้ยถูก คุ้มครองสูงระยะยาวและเบี้ยเป็นเงินเก็บ มูลค่าเงินสดสูงครับ สามารถนำออกมาใช้ได้ง่ายๆตลอด เวลาด้วยตัวคุณลูกค้าเองครับผมที่ง่ายครับแค่สี่ขั้นตอนครับ ผ่านแอปพลิเคชัน samsunglife ครับผม ตรงนี้ สี่ ขั้นตอนเงินก็เข้าบัญชีคุณลูกค้าในวันถัดไปทันทีครับผม แบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบทับสิบห้า แนะนำครับ ตรงนี้นั้นคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชำระสั้น คุ้มครองสูง เบี้ยถูก มูลค่าเงินสดเป๊ะ แบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบทับสิบห้า สามารถ ซี เอฟ ได้ที่หน้าไลฟ์สดครับ หรือใต้โพสต์นี้เลย หรือใต้โพสต์ทุกโพสต์ที่บอกให้ ซี เอฟ ครับ ด้วยการพิมพ์ เลขสิบห้าครับ ต่อเต่าครับ แล้วก็เลขสามตามด้วยเพศครับ กรณีคุณลูกค้าเพศชายก็ สิบห้า ต่อเต่าสาม แล้วก็ชอช้างครับ ตามด้วยอายุคุณลูกค้าครับ กรณีคุณลูกค้าเป็นเพศหญิงก็พิมพ์เลขสิบห้าครับ ต่อเต่าเลขสาม ตามด้วยยอผู้หญิงและตามด้วยอายุคุณลูกค้าครับ เข้าไปศึกษาพิมพ์มา ซี เอฟ ใต้โพสต์นี้ เพื่อศึกษารายละเอียดด้วยตัวคุณลูกค้าเองชัดเจนครับ เดี๋ยวจะมีหน้าหล่อๆส่ง ข้อมูลไปให้ดูใน Messenger ครับ เป็นระบบอัตโนมัติครับ ที่นี่ที่แรกในอุตสาหกรรมประกันชีวิตโลกครับ ที่ใช้ระบบดูดแชทให้คุณลูกค้านั้นได้เรียนรู้และศึกษารายละเอียดด้วยตัวคุณลูกค้าเองแบบเข้าใจลงลึกโดยแท้จริงครับ ที่เพจประกันชีวิตประหยัดภาษีคุ้มครองทันทีครับ พบกันนะครับ ที่หน้าไลฟ์สดทุกวันครับ ที่นี่ คีย์เข้าระบบรับเลขกรมธรรม์ทันทีครับ กรณีลูกค้าสุขภาพดีอนุมัติอัตโนมัติครับผม ผมดีไซน์ได้ คุณก็ดีไซน์ได้ครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้พี่โก้มีไอเดียดีๆ มานำเสนอเช่นเคยครับผม ว่าในเรื่องการวางแผนการเงินครับ คุณลูกค้าสามารถพิมพ์รหัส ซี เอฟ ในใต้โพสต์หรือช่องแสดงความคิดเห็น ช่วงไลฟ์สดครับ เพื่อเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดการวางแผนการเงินของตัวคุณลูกค้าเองได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชครับหลังจากพิมพ์รหัส ซี เอฟ ใต้โพสต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นนั้นคุณลูกค้าจะได้รับรายละเอียดในส่วนของการทำประกันชีวิตที่เพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีครับในช่องทางแชทของคุณลูกค้าครับ Facebook Messenger ครับผมไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดแบบประกันที่ ซี เอฟ ครับและวิธีการชำระเงินครับการทำประกันชีวิตผ่านช่องทางนี้เป็นการทำประกันชีวิตผ่านช่องทางดิจิทัล Face to Face ครับชำระเงินโดยตรงเข้าในบริษัทครับหลังจากคุณลูกค้า ศึกษารายละเอียดแบบเข้าใจอย่างลงลึกแล้วคุณลูกค้าสามารถตัดสินใจที่จะเลือกเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทางการเงินของซัมซุงได้เลยทันทีครับที่เพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับเพจนี้เพจเดียวเพจแรกในประเทศไทยครับที่คุณลูกค้านั้น เข้าใจในรายละเอียดในส่วนของผลิตภัณฑ์ทางการเงินแบบลงลึกชัดเจนครับ เพราะชีวิตจำเป็นต้องวางแผนครับผมไม่เสียหายที่เราจะเตรียมการไว้ก่อนครับเพราะยิ่งรู้ช้าความมั่นคงในชีวิต ก็ยิ่งมีราคาแพงมากขึ้นครับผมพบกันทุกวันครับที่นี่ที่เพจ ประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทีครับเพจแรกและเพจเดียวครับในโลกครับที่ใช้ระบบดูดแชทให้คุณลูกค้านั้นสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ก่อนครับและเป็นเพจเดียวในประเทศไทยครับที่ให้ข้อมูลชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ประกันชีวิตครับผม พบกันทุกวันครับผมที่นี่ที่เดียวที่แรก ในอุตสาหกรรมประกันชีวิตโลกครับ